การทางพิเศษแห่งประเทศไทยจัดประชุมกลุ่มย่อยครั้งที่สองโครงการพิเศษเชื่อมเกาะสมุย เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมละไม วิทยาลัยสหวิทยาการเกาะสมุย มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี การทางพิเศษแห่งประเทศไทยได้จัดประชุมกลุ่มย่อยครั้งที่สอง งานศึกษาความเหมาะสมทางด้านวิศวกรรม เศรษฐกิจการเงิน และผลกระทบสิ่งแวดล้อม โครงการทางพิเศษเชื่อมเกาะสมุย โดยมีดร.พิเศษ เสนาวงศ์ ผู้ชำนาญการสิ่งแวดล้อมและการมีส่วนร่วมของประชาชน นายเสกสิทธิ์สิริไวยทยพงศ์ วิศวกรการทาง นายมัคครินทร์ จันโทภาค วิศวกรงานทาง ได้บรรยายถึงความคืบหน้าโครงการทางพิเศษเชื่อมเกาะสมุย การจัดประชุมครั้งนี้เพื่อนำเสนอรูปแบบแนวเส้นทางของโครงการ การดำเนินงานจัดกรรมสิทธิ์ที่ดิน มาตรการป้องกันและแก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อม และมาตรการติดตามตรวจสอบผลกระทบสิ่งแวดล้อม ตลอดจนผลการดำเนินงานด้านการมีส่วนร่วมของประชาชน พร้อมรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะ เพื่อนำไปใช้ประกอบการศึกษาโครงการให้มีความเหมาะสมยิ่งขึ้น สำหรับอำเภอเกาะสมุยทางการพิเศษได้ศึกษาพื้นที่กึ่งกลางจากแนวเส้นทางโครงการในระยะ ห้าร้อย เมตร จะต้องใช้พื้นที่บางส่วนของตำบลตลิ่งงาม และตำบลหน้าเมือง สำหรับระยะเวลาการศึกษาความเหมาะสมทางด้านวิศวกรรม เศรษฐกิจ การเงิน และผลกระทบสิ่งแวดล้อม ของโครงการทางพิเศษเชื่อมเกาะสมุย เริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สำหรับรูปแบบสะพานจะเป็นแบบสะพานขึง ออกแบบให้สะพานมีขนาดใหญ่ มีช่วงสะพานยาวเป็นพิเศษ สามารถรองรับการเดินเรือขนาดใหญ่ มีความสูงจากระดับน้ำทะเลถึงท้องสะพานประมาณ ห้าสิบ เมตร คาดว่าโครงการสะพานเชื่อมเกาะสมุยจะเริ่มก่อสร้างได้ประมาณปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง เมื่อโครงการสะพานเชื่อมเกาะสมุยแล้วเสร็จ จะทำให้เศรษฐกิจของจังหวัดสุราษฎร์ธานี จังหวัดนครศรีธรรมราช รวมถึงจังหวัดใกล้เคียง จะมีเศรษฐกิจที่เติบโตเช่นเดียวกัน
จะเราพูดอะไรก็คงไม่ทันแล้วนะครับเหลืออย่างเดียวเตรียมซื้อรถแล้วก็ขับผ่านสะพานนี้ก็รักษาตัวอย่าให้ตายเพราะอายุเรานั้นก็แปดสิบ ก็มีแค่นี้ก็แค่บ่นให้ฟังว่าให้และให้ให้คำนึงถึงการที่มนุษย์นะครับ มันมีความอยากไปถ่ายรูปนะมีความถ่ายไปเช็คอินสถานที่เช็คอินสำคัญเพราะสมัยนี้อะไรกินไม่กินในกล้องต้องกินก่อนครับขอบคุณครับ
สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพยาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย โฮมมาร์ทฟ้าทวีพร และฟ้าทวีพรเดคคอร์ ร้านอาหารบีชเมาน์เทนคลับขนอม ร้านอาหารหนานหยวน